มั่นใจได้อย่างไร ว่าเสียงเคาะที่ได้ยินกลางดึกจะไม่ใช่เสียงของมัน สิงหาคมนี้ เตรียมสัมผัสประสบการณ์ขวัญผวาครั้งใหม่ เมื่อบ้านที่คุณอยู่
I heard it again.
ไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นความหลอนสุดสะพรึง
This is getting ridiculous.
เผชิญหน้าความผวา ในผลงานชวนขนหัวลุกเรื่องใหม่ จากผู้สร้าง It และ Barbarians สู่ภาพยนตร์เขย่าวขวัญสุดขีดคลั่ง ที่จะทำให้คุณไม่ไว้ใจบ้านของตัวเองอีกต่อไป Cobweb ก๊อกก๊อกเคาะเรียกผี จงระวังความตายกำลังจะยึดบ้าน เรื่องราวสุดสยองของปีเตอร์ หนุ่มน้อยวัย8 ขวบ ที่ต้องอยู่อย่างหวาดผวา เมื่อเขาได้ยินเสียงเคาะลึกลับจากกำแพงห้องนอนทุกคืน แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามบอกพ่อแม่หลายต่อหลายครั้งยังไง ทั้งสองก็เมินเฉย และมองว่าลูกชายของเขาคิดไปเอง เมื่อความกลัว เริ่มกัดกินจิตใจปีเตอร์ และสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังย่างกรายเข้าหาตัวเขาไปในทุกขณะ ปีเตอร์เริ่มสัมผัสได้ว่าคนที่ตัวเองเรียกว่าพ่อและแม่ อาจจะเก็บงำความลับสุดสยองซ่อนเอาไว้ และสำหรับเด็กคนหนึ่ง อะไรจะน่ากลัวไปกว่า การที่ไม่สามารถไว้ใจพ่อและแม่ของตนได้
It's okay. It was just a bad dream.
ความสยองแฝงรากสู่ครอบครัว เปิดบ้านหลอนลั่น นำโดยแอนโทนีสตาร์ที่ส่งต่อความโคตรจิตจากบทฮีโร่ใน The Boys สู่บทพ่อที่โคตรหลอน และลิซซี่แคปเลนจาก Now You See Me 2 กับการเล่นหนังสยองขวัญแบบเต็มตัวเป็นครั้งแรกในรอบ 24 ปี กับบทบาทแม่ผู้ปิดบังความดำมืดบางอย่าง ร่วมด้วยวูดดี้นอร์แมนหนุ่มน้อยมากฝีมือ ที่การแสดงของเขาเคยตรึงสายตาคนทั้งโลกมาแล้ว จากภาพยนตร์เรื่อง Come On Come On
You don't hear anything, Peter.
จะช้าหรือเร็ว ความลับสุดสยองของครอบครัวนี้จะถูกเปิดเผย ร่วมพิสูจน์อีกขั้นของประสบการณ์หลอนที่จะมาเขย่าทุกโสตประสาทของคุณ ให้ขนลุกไปทั่วทั้งร่าง Cobweb ก๊อกก๊อกเคาะเรียกผี 24 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์